ค่ะพ่อตาบค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อตาบค่ะในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
เป็นความฝันแรกของเพิ่นในงวดนี้ค่ะ คุณพ่อว่าฝันแล้วฝันได้จักมือคุณพ่อ
ห้วยพัดเมื่อคืนนี่แล้วพอพอพัดเมื่อคืนนี้
ค่ะ
พอเมื่อวานพอไปอนามัยไปฉีดยาไปฉีดยาคุณหมอกลับมานอนแล้วพอกลับมานอนเมื่อคืนนี้ หลังจากกลับฉีดยามาแล้วก็มานอนเมื่อคืนนี่ฝัน
ค่ะ
ฝันว่าพยาบาลเพิ่นย้ายเอ่ออนามัยใหม่ ย้ายไปหลังใหม่บาดห้วยว่า มันคือมาอยู่บอกพี่คุณหมอว่า เพิ่นย้ายใหม่หลังเก่าเพิ่นทุบถิ่มเพิ่นย้ายใหม่คุณหมอว่า
อืม
ห้วยว่า บัดนี้จะได้ละคุณหมอบัดนี้อันฉีดยาแบบนี้เราก็ฉีดให้ ฉีดเพราะเพราะท่านได้ฉีดดอกขาดว่าเราก็เลยว่า คิดได้เราให้ เอาจั่งซี้ วันที่สิบห้านั่นให้เจ้าเอาเงินนี่เดี๋ยวคุณหมอจะเอาเงินให้ยามันยาบ่ดีมันบ่เซา เอาเงินให้คุณพ่อนี่ไปซื้อยามาแหม
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วให้มานั่น
ค่ะ
ไปซื้อมาคุณหมอจะฉีดให้ไหมมันจังเสียหายเถาว่า แล้วก็หมอผู้หญิงแหม
อืม
ประมาณที่คือจังสองสามคนนี่ยังล่ะเพิ่นเขาเพี้ยนชวนเทียนชวนเทียนอยู่หมอนก็ได้
ค่ะ
แต่บาดนี้ก็พ่อก็ว่าสิเอาเงินให้เพิ่นแล้ว ต่างหน้าต่างตาว่าจะไปซื้อยาคือจักเพิ่นได้ไปหรือไปบ่ทันฮอดหรืออิหยังสักอย่างน่ะ มันเลยหูเมื่อก่อนแหม
ค่ะ แต่ว่าหันได้เงิน
แต่เงินเงินเงินอยู่ในกับมือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วว่าเพิ่นสิว่ามาเด้อให้มาแหมทันวันที่สิบห้าคุณหมอนั่นว่า
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
บัดนี้พ่อก็กำเงินมาพ่อก็จักมันได้ไปฮอดร้านขายยาหรือเปล่าหรือจังไดนี่ล่ะ มันก็เลยฝ่าฝนมันตกหลายมันเลยหูเมื่อวันจ้ะ
ค่ะ
แต่ว่ากษัตริย์เจนมาพอมันแต่ว่าได้กำเงินจากคุณหมอเพิ่นให้มาให้ไปซื้อยา มาให้มันสีทันวันที่สิบห้าเท่าว่า
อืม
คุณหมอน่ะแหม่หมอผู้หญิงเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
พ่อก็มันเลยมาหูเมื่อมาบัดนี้เงินในมือมันก็จักหายไปไสแล้วมันมันก็เลยเมื่อมาก็เลยเงินเลยบ่เห็น แต่เงินในกำเอาเงินน่ะหนึ่งร้อยห้าสิบแดงยังคือแล้วแบ่งร้อย
ค่ะ ค่ะ
คิดว่า
ฝันสั้นๆเนาะ
ฝันสั้นๆงามๆเลยแหละ
ฝันบ่ยาวค่ะ
แม่น
สิขอถามคุณพ่อเนาะค่ะ
แม่น
บ้านเลขที่อนามัยนี่มีบ่
ห่วยมันบ่มีดอก บ้านเลขที่อนามัยบ่มีจักเทื่อ
บ่มีบ่คุณพ่อ
บ่มีเป็นไปบ่ได้ บ่มี
บ่มีแม่นบ่
บ่มีบ่มีจักเทื่อ
เดี๋ยวลองสอบถามเพิ่นเบิ่งเนาะว่ามีบ่
แม่นแม่น
เทื่อเพราะว่าคุณพ่อนี่ฝันว่า เขาย้ายอนามัยใหม่
ย้ายย้ายไปพู้นไปทางสวนบ้านทางสิไปบ้านหูพุ่นล่ะ
อืม
โอ้ยหลังเก่าคืออยู่ทางพี่ทางอนามัยว่ะ โอ้อันทางตลาดเขาสมมันบ่แม่นทุบถิ่มเบิดแล้วเราว่าย้ายมาเฮ็ดใหม่แล้วว่า
อืม ค่ะ
มันผมสิฉีดแนวใดล่ะบาดนี้ตัวว่า ยาก็คือยังเอาไปนำอยู่บ่ได้เรื่องดอกยามันบ่ดียาบ่เซาแล้วว่า เดี๋ยวคุณหมอจะเอาเงินให้ไปฉีดไปซื้อมาใหม่ ให้มาตั้งที่สิบห้านะเราว่า
อืม
กำเอาเงินในมือแล้วเต็มกำหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ว้ายว่ากูสิเฮ็ดจั่งใดน้อสิไปซื้อไสน้อก็จักมันได้ไปหรือว่าบ่ได้ไปหรือได้ไปแล้วหรือว่ายาบ่ทันได้ซื้อแต่เงินอยู่ในมือ
ค่ะ
บัดหมามันเห่าหลายคนก็โตเรื่องหูเมือ
ค่ะ
ฝันสั้นๆแต่ว่างามชัดเจนอยู่
ค่ะ
ว่าซั่นซะ
เดี๋ยวไปสอบถามเนาะค่ะ ไปสอบถาม เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะชาวบ้านว่าเลขที่อนามัยมีบ่เนาะ
แม่น
ค่ะเทื่อมีเพราะว่าคุณพ่อฝันเกี่ยวอนามัยว่าอนามัยนี่ย้ายไปหม้องใหม่เนาะ
แม่น
ก็ติดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่นได้เบิ่งเพิ่นได้เลือกนำเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
ค่ะ
แม่นอยู่
แต่ว่าตัวเลขที่คุณพ่อให้มาก็คือหนึ่งห้าศูนย์แม่นบ่คุณพ่อ
แม่นอยู่หนึ่งห้าศูนย์
ค่ะหนึ่งห้าศูนย์กับวันที่ที่หมอนัดแม่นบ่คะ
เพิ่นว่าวันที่สิบห้าแล้วว่ะ
วันที่สิบห้าเนาะ
แม่น
ค่ะหนึ่งห้าค่ะท่านผู้ชมแล้วก็หนึ่งห้าศูนย์เลขสามตัวตัดกับหมุนอยู่ในหันน่ะเนาะในเลขสามตัวนี่ค่ะ
แม่น แม่นตัดหมุนไปหมุนมากันเป็นสองตัวก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเออหรือสิบห้าห้าสิบเอ็ดไปสั่นแล้ว
ค่ะ
ถ้าสามตัวบนก็น่าจะเป็นหนึ่งห้าศูนย์จังซี้
ค่ะ
คาดว่า
ก็อย่าลืมตัดกับหมุนเอาเนาะ
แม่น
คุณพ่อกับฝันบ่ยาวฝันสั้นๆว่าซั่นคุณพ่อเพิ่นบ่สำบายค่ะท่านผู้ชมให้คุณพ่อไปพักผ่อนเนาะรบกวนเวลาคุณพ่อจักสี่ห้านาทีคุณพ่อมั่นใจบ่หนึ่งร้อยห้าสิบนี่
บ่พอมันแล้ว ถ้าเป็นเลขสามตัวบนนี่พ่อก็ใส่เต็มๆเลยแล้ว
ค่ะ
เนี่ยเพิ่นเอาเงินให้พ่อแหมเราว่าไปซื้อมาแล้วว่าอันยามันบ่ดีมันบ่สีมันก็บ่เซาต้องไปซื้อยามาใหม่คุณหมอจะเอาเงินให้หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วว่าเราก็ให้ร้อยห้าสิบอีหลี
อืม
ใบแดงๆเด้เงินเฮาก็ดีบัดพ่อกำเต็มมือเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไปแล้วรู้สึกว่าไปนี่จักมันไปซื้อได้หรือซื้อบ่ทันได้ครับขายกับค่าอยู่ หรือว่าแต่ว่าเงินอยู่ในมือนี่ล่ะแต่ว่าหาจักซื้อบ่ซื้อล่ะถึงจังได๋แต่ก็ไปอยู่ แต่ว่ามันบังเอิญมันหมาก็เห่าฝนฟ้าฝนก็ตกตกหนักก็เลยบ่ลืมหูเมื่อบัดนี้
ค่ะ อายุของคุณพ่อจักปีนอ
ห่วยมันก็ห้าเจ็ดแล้วก็มีน้ำหาคือเก่า
ห้าเจ็ดห้าสิบเจ็ดปีบ่คะ
แม่น ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดปีค่ะท่านผู้ชมติดอายุคุณพ่อไว้นำเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปหาหมอเนาะค่ะตัวเจ้าของนี่ได้ไปหาหมอบ่สบายแม่นบ่คุณพ่อค่ะแต่ในความเป็นจริงคุณพ่อก็บ่สำบายคือกันเนาะค่ะ
แม่น ก็บ่สำบายอีหลี
ค่ะคุณพ่อก็บ่สำบายอีหลีเนาะค่ะก็ขอให้คุณพ่อนี่อยู่ดีมีแรงเนาะค่ะ
<laughs> แม่น
หายเจ็บหายไข้หายป่วยไวๆค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีโชคมีลาภในงวดนี้และงวดต่อๆไปเนาะค่ะค่ะขอบคุณพ่อตาบหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะคุณพ่อค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อตาบค่ะในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะพ่อตาบนี่ฝันสั้นๆฝันบ่ยาวฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยเพิ่นว่าค่ะในความฝันนี่ฝันว่าโตพ่อตาบเองนี่ได้ไปอนามัยเพิ่นว่าอยู่บ้านเพิ่นนี่ละเพิ่นว่าไปหาหมอเพราะว่าพ่อตาบบ่สำบายเพิ่นว่าค่ะแล้วไปพ้อหมอผู้หญิงเป็นคนตรวจเพิ่นว่าแล้วบอกพ่อตาบว่ายาตัวนี้มันบ่ดีเพิ่นว่ายาตัวเก่านี่มันบ่ดีมันบ่หายมันบ่เซาเพิ่นว่าสิเอาเงินให้คุณพ่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทให้คุณพ่อนี่ไปซื้อยาตัวใหม่มาฉีดเด้อเพิ่นว่าค่ะหมอนัดวันที่สิบห้าเด้อบอกพ่อตาบเนาะค่ะ
แม่น ครับ
แล้วคุณหมอนี่ก็ยื่นเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทให้กับพ่อตาพ่อตาบก็ได้กำเอาเพิ่นว่าค่ะกำใส่มือเพิ่นว่า หลังจากนั้นมาก็หูเมื่อเพิ่นว่าค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็เลยให้ตัวเลขมาเนาะค่ะในความฝันนี่ก็คือห้าเจ็ดเป็นอายุของพ่อตาบเองค่ะ อายุห้าสิบเจ็ดปี แล้วก็หนึ่งห้าศูนย์เนาะค่ะ เป็นจำนวนเงินเนาะค่ะที่หมอเอาให้เนาะค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท วงกลมให้เน้นเนาะค่ะ ตัดเลนค่ะห้าศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์เนาะค่ะหนึ่งห้านี่ เลขตัดออกมาจากเลขสามตัวสิตรงกันกับวันหมอนัดเนาะค่ะ หมอนัดกับนัดวันที่สิบห้าเพิ่นว่าค่ะวงกลมให้เน้นเนาะค่ะ ส่วนหนึ่งศูนย์นี่ ตรงกันกับพ่อสอเกิดของพ่อตาบเนาะค่ะพ่อตาบเกิดพ่อสอหนึ่งศูนย์ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพ่อตาบเนาะค่ะในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขุสุขคนค่ะ ถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ